สุภาษิตโบราณเขาบอกว่า หลังฝนตกมักจะเห็นความงาม
ใช่
หลังความพยายามมักจะประสบความสำเร็จ
โอ้
ถูกต้องครับ โอ้จักแล้วเนาะ
โอ้
มาวันนี้เราโอ้ยบอกยังบัดนี้
โอ้ จะสั้น เอาแล้วครับผ่านบัวขาวกำลังขึ้นไปครับเดี๋ยวก็ถึงจุดแล้ว ขอบคุณน้องนุ่มครับท่านผู้เอกอุตสาหนะฮะ วันที่สิบสองพฤศจิกาครับแข่งเรืออยู่ที่สนามพัฒนาราชตอนกลางคืนชมผลงานการแสดงจากสุดยอดลงต่อกลองทำนองขอนแก่นทีมงานการแสดงจาก นกยุงทอง นะครับ
ก็มีเรือเก่ง เอาแล้ว เที่ยวนี้ มาดู เรือช่างเมง กับเรือช่างไพลินเกิดน้อย เป็นเรือลุงกับเรือหลานแล้วครับ เพราะว่าผ่านบัวขาวนั้นเม่งจ่ายลูกชายช่างออด แต่เป็นหลานชายของช่างไพลินเกิดน้อย น้อยอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรเป็นคนทำเรือครับ สิงห์บนเจอกับโค้ชนัทจื้อ และก็หวานเจี๊ยบ
ถ้าจะพูดถึงสีพาย เทพนรมิตครับค่อนข้างจะได้เปรียบนิดๆผ่านบัวขาวก็ค่อนข้างจะเป็นรองลูกผีพาย เอาแล้วครับท่านผู้ชม ชอบใครเชียร์เอง เราก็ชี้ได้แค่นี้แหละครับ
ผ่านบัวขาวต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วครับ ถ้าอยากขยับขึ้นมาเล่นที่กอ แต่ถ้าแพ้ที่ขอแน่นอน
ครับ มาแล้วจ้า
เอาละครับเป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจครับแข่งกันทีไรสาใจแฟนๆทุกทีเลยครับเที่ยวนี้มาดูซิว่าเรือดีลงน้ำแดงในน้ำก็ผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยบัวหงลาสิเตอร์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ต้องไปเจอกับเทพเนรมิตเรือแชมป์ผู้ประชาพี่น้องจากเมืองบัวในนามพี่น้องบ้านปรินบ้านปรินบ้านตาเป็ดบ้านยางเก้าพี่น้องจากท่าทงสุรินทร์เอาเลยเป็นใครมาจากไหนก็ไม่สนใจแล้วเราจะลงพายแบบเต็มใบตู้ยาวสาวรู้สึกว่าใจเต็มทีบนปีกกันมาเป็นจ้าละวันเร็วๆไปไปเที่ยวหัวพี่หัวท้ายเพียงท้ายผ่านบัวขาวก็ไม่ยอมเทพเนรมิตก็ไม่ยอมเมื่อพยายามพยายามยังไงเปิดศึกวัดใจใส่กันมาเลยจ้า
จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรือคู่นี้มองด้วยตาเปล่านี่ยังดูไม่ออกยังมองไปถูกว่าไปไปใส่กันมาแบบสะเดิดสะเดิดหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะไปใครจะอยู่มาดูครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยเอาเลยวะลูกรอดมาแต่ของเราของเขาเข้ามาเหมือนกันแล้วเว้ย
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับผู้ชมแม่เทพเนรมิตก็ถือว่าไม่ธรรมดาถือว่าแชมป์สนามบ้านเมืองบัวเอาแล้วมาเจอผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวก็แชมป์บ้านตัวเองมาที่ปีมาเอาแล้วเริ่มไม่ธรรมดาแล้วผ่านบัวขาวเริ่มเบียดขยับขยับขยับทีละนิดขยับทีละเริ่มเบียดจี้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 มาแล้วจ้า
เทพเนรมิตที่มาผ่านบัวขาวยังไม่ตีแรงแซงขึ้นมาครับเพื่อสมดุลในการเข้าเส้นชัยลดความเร็วลงนิดนึงประมาณแปดสิบน็อตกว่าหนึ่งกิโลเมตรตอนนี้เทพเนรมิตพยายามขยับขึ้นมาตีกันเสียงขุมเชิงไว้ก่อนแล้วขุมเชิงไว้ก่อนแล้วผ่านบัวขาวก็ยังไม่กล้ากระดิกผ่านบัวขาวยังไม่กล้ากระดิกเทพเนรมิตขุมเชิงแล้วเทพขุมเชิงแล้วแล้วก็ปล่อยตัวว่างทางพายปล่อยเรือไหล ไหล ไหล สุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย